สวัสดีครับอาจารย์หนุ่มครับวันพุธที่ 15 กันยายนนะครับ 7:42 น.นะครับอัปเดตภาพรวมของดอลลาร์ index นะครับ XAU Bitcoin แล้วก็ Ethereum นะครับอันดับแรกดูดอลลาร์ index นะครับดอลลาร์ index เมื่อคืนย่อมาลึกนะครับแล้วก็ เช้านี้ปรับขึ้นมา เดี๋ยวเราอธิบายตั้งแต่ low นี่ไปนะ ก่อนอื่นนะเราใช้ Fibo วัดไว้ชุดหนึ่งนะครับ high ก่อนหน้าแล้วก็ low นะเรามองว่า ชุดที่กำลังเด้งขึ้นไปนะครับเป็นชุดเป็นเด้งนะครับอาจจะยังไม่ทำจุดสูงสุดใหม่ ทีนี้ลักษณะการเคลื่อนที่เนี่ยมันขึ้นมาแล้วมันก็พักลึกเมื่อคืน นะครับถ้าวันนี้ปรับขึ้นไปต่อก็มีโอกาสขึ้นมาทดสอบแนว 92.840 นะครับถ้าดอลลาร์พุ่งแรงๆนะครับ XAU น่าจะย่อ นะครับแต่เบื้องต้นเนี่ยเหมือนเขาจะเด้งหน่อยๆนะครับเราดูใน time frame ที่เล็กลงนะฮะเราดูนิดนึงว่าเขาทำอะไรอยู่ตอนนี้ นะครับ1ชั่วโมงก็จะบอกว่า ถ้าเราย้อนกลับไปดูเมื่อคืนนะฮะเมื่อคืนมันลงมานะครับแล้วก็เด้งน้อยนะแล้วก็หลุด low แบบนี้มานะครับชุดนี้มันเป็นยก high ยก low ยก high มีโอกาสเหมือนกันว่าดอลลาร์จะขึ้นไปก่อนนะ เราวางแบบนี้นะวัด Fibo ไว้1ชุด ผมคาดว่าดอลลาร์มันยังมีโอกาสจะขึ้นมาตรงนี้นะครับ 92.710 นะครับถ้าไกลกว่านั้นก็นี่ครับ 92.801 นะครับ 92.857 นะครับทิศทางมองว่าจะ ขึ้นย่อขึ้นย่อมาทางนี้นะครับแต่ลักษณะ มันก็อาจจะยังไม่ทำจุดสูงสุดเหนือแนวพวกนี้ นะครับ ทีนี้ ในภาพการเคลื่อนที่เนี่ยถ้าเราสามารถดู ประกอบกับการเทรดทองคำไปจะดีนะครับภาพตรงนี้นะครับภาพตรงนี้เมื่อวาน แล้วเขาเด้งแบบนี้นะครับแล้วก็ลงแบบนี้นะ ตอนที่เขาลงแบบนี้เนี่ยทองคำพุ่งนะครับแต่พอตอนที่ เขาเด้งขึ้นทางนี้ทองคำจะย่อ นะครับให้เข้าใจความสัมพันธ์พวกนี้นะเวลาดูเราก็ดูทีละชุดทีนี้เรามาดูทองคำต่อนะฮะ ทองคำถ้าก็ดูในภาพใหญ่มันจะยากนะครับชุดนี้ นะครับชุดนี้จะยากมากนะ เนื่องจากว่าก่อนหน้านี้เนี่ยชุดนี้มันขึ้นมา3 3นะชุดนี้ลงมา3ชุดนี้เป็นไปได้มันจะเป็น3แบบนี้นะครับแล้วก็ค่อยขึ้นแบบนี้ ตรงนี้นะครับ กำลังดูอยู่ว่ามันเป็นชุดตรงนี้เพื่อจะลงมาต่อหรือเปล่านะฮะ คนที่เทรดทองในช่วงนี้ระมัดระวังนิดนึงนะเพราะว่าลักษณะ มันเกิดความผันผวนตรงนี้เยอะนะครับ ผม ให้ดูแบบนี้นะครับจุดสูงสุดก่อนหน้า high low ตรงนี้เราวัดนะครับอันนี้คือ step แรก แนวต้าน หลักนะครับ1830นะครับ ไปหลายครั้งไม่ผ่านนะครับ แล้วก็ย่อลงมาทิศทางย่อลงทางนี้นะแล้วก็เมื่อคืนเนี่ย นะครับทิ้งลงมา แล้วก็เด้ง นะครับตรงเนี้ยลักษณะเป็นพักนะครับพักเพื่อจะลงต่อได้ นะครับแต่เมื่อคืนเนี่ยเด้งขึ้นมาเยอะแต่ว่าลักษณะการเด้งเนี่ยนะครับมันจะมีเกณฑ์อยู่ว่าถ้าเด้งไม่ผ่านตรงไหนจะลงมาต่อนะครับเบื้องต้นนะ ทีนี้ลักษณะแบบนี้ผมเอาชุดนี้ออกก่อนนะฮะแล้วเดี๋ยวเรามาดูภาพตรงนี้กันนะครับ mark เส้นนอนไว้เส้นหนึ่งครับแล้วก็เปลี่ยนไปดูทัก1ชั่วโมงนะครับ1ชั่วโมงเราเห็นอะไรที่มันยากๆอยู่แถวนี้นะครับชุดนี้จะดูง่ายหน่อยนะครับชุดที่ลงมาลงเด้งลงเด้งลงชุดนี้ง่ายครับ แต่ชุดนี้ยาก ชุดนี้ยากมากนะครับอาจจะเป็น นะครับชุดที่เป็น A แบบนี้นะอักษรนะ ชุดนี้อาจจะยังเป็นมองเป็น B นะครับ แล้วก็ถ้ามันหลุดลงมา มันอาจจะลงขึ้น C ลงมาทางนี้ นะครับแต่เบื้องต้นเนี่ยเขายิงขึ้นไปแบบนี้เมื่อคืนนะมันก็ดูยากเหมือนกันนะครับ ว่ามันจะเป็นอะไรได้นะแต่ว่า ผมให้เดียแบบนี้นะครับ ถ้าเรามองเห็น high ตรงนี้ high 0นะ ตรงนี้เป็น low เป็น A นะครับ อันนี้เป็น high B นะครับ ลองดูภาพตรงนี้ก่อนนะครับ อันด้านบนเราตี trend line แบบนี้ไว้1ชุดนะครับอันนี้เบรกมันเปลี่ยนมาอยู่ฝั่งนี้แล้วนะครับพอ break trend line เนี่ยมันก็เป็นภาพ sideway ฝั่งนี้ แต่ฝั่งนี้เนี่ยถ้าเราดูมันจะมี อะไรที่น่าสนใจอยู่นะครับถ้าเราตีแบบ ตีเป็นแบบนี้ลงมานะครับแล้วก็ ด้านบนเนี่ย มันคล้ายๆแบบนี้นะครับ มันเป็นอะไรที่ยากนะนานๆจะเจอทีนะ แบบนี้เนี่ยในเชิง wave เนี่ยมันน่าจะเป็น พวก ระฆังนะครับ triangle นะกลุ่ม triangle ระฆังปากบานเนี่ยนะครับซึ่งมันจะยาก นะครับทีนี้ ผมถ้าไม่มีสถานะนะเช้านี้ดูแบบนี้นะครับ ก่อนอื่นนะเราใช้ Fibo วัดอะไรนิดนะก็คือ high ก่อนหน้า นะครับแล้วก็ ใช้ low นี่เลยก็ได้ นะครับในยะสำคัญแนวต้าน ในวันเนี่ยนะครับ ก็คือ high เดิมตอนนี้ 1810 แล้วก็ 1813 นะ ถ้าไม่ผ่านแนวนี้นะครับภาพมันก็จะยังลงมาได้อยู่ครับ จะลงมาได้อยู่นะ หมายความว่าถ้าเรามองว่าจะลงอยู่เราก็ไปรอให้เขาเด้งขึ้นไปก่อนแล้วค่อย sell ลงมานะครับน่าจะได้เปรียบกว่าแต่ถามว่าเช้านี้ยังไงนะ เช้าเนี่ยเราเทรดอยู่ตรงนี้สังเกตว่าเขาขึ้นมาเขาย่อเขาขึ้นมาเขาย่อนะครับผม ถ้าเฉพาะภาคเช้าเนี่ยนะครับเราดูเฉพาะตรงนี้ก่อน เราดูสังเกตว่าเมื่อคืนเนี่ยเขาขึ้นมา3ลักษณะเป็น3คลื่นแบบนี้นะครับขึ้นมาแล้วก็ย่อแล้วก็ขึ้นมาชุดนี้มันเป็นพักนะครับอธิบาย ใน time frame ที่เล็กกว่านี้นิดนึงนะครับ15 ที 15 ทีเราเห็นว่า เรามองตั้งแต่ low นี้ไปนะ low high low high ใช่ไหม อันนี้ออกข้างชุดนี้เป็นไปได้ว่าจะลงมาอีก นะครับ ก่อนอื่นนะครับเราวัดภาพใหญ่ไว้ก่อน ก่อนหน้าแบบนี้ high low คาดว่านะมีโอกาสจะลงมาแบบนี้ครับ อันที่ลงมาแล้วก็ออกข้างใช่ไหมครับแล้วจะลงมาตรงนี้ คาดว่านะมีโอกาสจะลงมาถึง98นะครับ95หรือว่า92นะครับทีนี้ในชุด ปัจจุบันที่เขาเคลื่อนที่ลงมาเนี่ย ลงเด้งลงเนี่ยนะครับลองวัดดูว่ามันน่าจะลงมาถึงหรือเปล่านะครับ เราจะวัดแบบนี้ไว้ ก็มีโอกาสนะ คาดว่านะครับ 98 น่าจะถึงนะครับ ทิศทางลงแบบนี้นะครับ ลักษณะการที่ลงมาตรงนี้นะครับ ถ้ามันยังไม่หลุด low เนี่ยนะครับ มันจะเป็นการย่อมันจะเด้งขึ้นไปใหม่ หมายความว่าถ้าเรา sell ลงมาเนี่ย อาจจะต้องวัดเป้าออกนะครับ เพราะว่ามันจะมีการเทรดยากๆอยู่นะครับ เว้นแต่ว่าเราเข้าแม่นๆไปเมื่อคืนนะครับ sell ไว้แถวนี้ แล้วไอ้ชุดที่ rebound เนี่ย แล้วมันลงมาแบบนี้นะครับ ถ้ามันลงมา 98 95 92 เนี่ย แล้วมันเด้งกลับไป พอเด้งลบกลับไปเนี่ยยังไม่ถึงทุนเนี่ยจะถือดูก่อนก็ได้นะครับ แล้วถ้ามันยังไม่ new high ไม่ถึงทุนเราเนี่ยมันจะลงมาอีกชุดนึงแบบนี้นะครับ อันนี้เป็น step ถัดมานะครับ แต่ตอนนี้เราดูตรงนี้ก่อนแล้วกัน มีโอกาสจะลงมาทางนี้นะ 98 95 นะครับ 9 92 นะ ดู 98 กับ 95 ก่อนนะครับสำหรับคนที่ติด sell นะเขาลงมาให้เขาปิดก่อนเลยครับ ปิดนะ แล้วก็สำหรับคนที่จะมอง buy นะครับ ก็ลองดูแท่งกลับตัว ถ้าเขาลงมา แล้วมันมีแท่งกลับตัวบริเวณในสำคัญพวกนี้นะครับ แนวพวกนี้ หรือแนวพวกนี้นะ ถ้ามันลงมาเสร็จมันเด้งกลับแบบนี้นะครับ เราค่อย buy สั้นๆขึ้นไปนะครับ อันนี้ไอเดียของ XAU ภาคเช้านะครับ มองว่ามีโอกาสย่อมาก่อนนะ ทิศทางทางนี้ครับ ถัดมามาดู Bitcoin นะครับ Bitcoin ก็ยากเหมือนกันนะครับ Bitcoin จะยากตรงนี้ ผมอธิบายตั้งแต่ high นี้มาแล้วกันนะครับ high นี้นะครับก่อนอื่นนะเราวัด Fibo ไว้ชุดหนึ่ง high low แบบนี้ จุดสูงสุดก่อนหน้าอยู่นี่นะครับ แล้วก็ทิ้งลงมาแบบนี้ ชุดนี้ยก low ยก high นะครับ แนวสำคัญอยู่นี่ 51,100 นะ 51,100 แล้วก็ปรับลงมานะครับ ชุดนี้ออกข้างๆมาหลายวันแล้วนะ เมื่อคืนเด้งขึ้นไปนะครับ เด้งขึ้นไปเนี่ย เดี๋ยวต้องดูเกณฑ์ว่า ถ้าเด้งไม่ผ่านแนวไหนจะลงอีกนะครับ ถ้าอย่างนั้นเราไปดูในภาพใกล้ๆนะฮะ ในชุดตรงนี้นะครับ อธิบายตั้งแต่ high นี้ลงมานะครับ เปลี่ยนไปดู time frame 1ชั่วโมงนะครับ 1ชั่วโมงเราเห็นว่าลักษณะการเคลื่อนที่เนี่ยผมวัด high วัด low Fibo ไว้นะ ชุดนี้มันเป็นลักษณะทิ้งลงมาก่อนนะ ชุดนี้เป็น rebound นะครับ มีโอกาสจะขึ้นมาตรงนี้เหมือนกันนะครับ แต่ว่าถ้ามาไม่ผ่านแนวนี้ผม sell นะครับ ถ้าผ่านมาทางนี้ แล้วยืนเหนือแนวไม่นี้ไม่ได้นะ 49,100 เนี่ยยืนไม่ได้เราจะ sell ทีนะครับ คาดหวังว่าจะลงมาทางนี้เลยนะครับ อันนี้เป็นภาพใหญ่นะ แต่ถ้าตอนนี้ก็คือคาดว่าจะขึ้นมาทางนี้ก่อนนะครับ ภาพมันก็คืออันนี้ high 0แล้วก็ลงมานะครับ ลงนี่เป็น A นะ อันนี้น่าจะเป็น B นะครับ แล้วก็มันก็จะทิ้ง C ลงมาทางนี้ได้นะครับ สรุปว่า BTC นะ เช้านี้นะถ้าใคร buy มาแล้วนะถือมาทางนี้ 47900 นะ 47910 นะ แต่ว่าลักษณะอันนี้ลงมาลึกนะครับ ฝั่งนี้มันขึ้นมา มันพัก มันขึ้นมาเนี่ย ฝั่งนี้เป็น rebound นะ ถ้าเป็นอักษรอันนี้คือ A ตัวใหญ่นะครับ อันนี้เป็น B ตัวใหญ่นะครับ ชุดเล็กนี่ A เล็ก B เล็ก แล้วก็ C นะครับ ถ้าไม่ผ่านนี่เรา sell ลงมานะครับ รอ sell ด้านบนนะครับ 49100 นะครับ อันนี้ BC นะครับ ถัดมาเป็นตัว ETH นะครับ ETH ก็คล้ายๆกันนะครับ เด้งมาเมื่อคืนนะครับ เช้านี้ย่อลงมาหน่อยหนึ่ง ภาพรวมแบบนี้ครับ จุดสูงสุดในรอบหลายปีนะครับ แล้วก็ปรับลงมา 3 คลื่นนะครับ ขึ้นย่อขึ้นย่อนะครับ อันนี้ชุดหนึ่งนะครับ จบไปแล้วนะ ถ้าเราตี trend line แบบนี้นะครับ หลุดลงมา ชุดนี้ลงมาเด้งลงมานะครับ ชุดนี้เป็นชุด sideway นะครับ เดี๋ยวพอติดแนวสำคัญเดี๋ยวจะทิ้งมาอีกชุดหนึ่งนะครับ เรามาครับเดี๋ยวเราต้อง sell เหมือนกันนะครับทีนี้เรามาดูภาพใกล้ๆนะ ตรงนี้ high mark เส้นนอนไว้เส้นหนึ่งครับ mark เส้นนอนไว้เส้นหนึ่งแล้วก็เปลี่ยนไปดู1ชั่วโมงนะ1ชั่วโมงจะบอกว่ามันพักลงมาแบบนี้ ลงเด้งลงนะครับ อันนี้อักษร A นะครับ อันนี้เป็น B นะครับ มันจะยากๆเหมือนกันนะ สังเกตว่าตรงนี้ยากนะครับ เดี๋ยวเรารอ sell ด้านบนนะ เบื้องต้นเราวัด Fibo ไว้ชุดหนึ่งแบบนี้นะครับ ในภาพใหญ่นะครับ แนวที่น่าสนใจ sell นะครับ แนวพวกนี้นะครับ 3,525 3,645 นะครับ แต่ว่าต้องให้ขึ้นมาก่อนนะครับ แต่ถ้าเราไป sell ตรงนี้ ถ้าเราไป sell แถวนี้เลยนะครับ เราก็ต้องเผื่อเขาวิ่งกลับไปด้วยนะครับ เราก็ต้องมีเผื่อด้วยนะครับ ซึ่งทีนี้ไอ้ตัวในภาพย่อยเนี่ยนะครับ เราก็จะดูจากตรงนี้นะครับ ผมจะ mark เส้นนอนไว้เส้นตรงนี้นะครับ แล้วก็เปลี่ยนไปดู time frame ที่เล็กลงนิดนึงนะครับ อันนี้เราดูใน 1 ชั่วโมงนะครับ ด้านล่างเราตี trend line ไว้นะครับ ถ้าเราใน time frame ที่เล็กกว่านั้น 30 นาทีนะ เราจะเห็นว่ามันเป็นลักษณะการปรับขึ้นมาแบบนี้นะครับ sideway up ขึ้นมานะ ก็ถ้าลงมาอีกทีหนึ่ง แต่ว่ายังไม่หลุด low เนี่ย ก็น่าจะ sideway up ขึ้นไปก่อนนะฮะนะครับ ถ้าใคร sell ลงมา เราก็จะวัด เราจะวัดจาก high จาก low มาแบบนี้นะครับ ถ้ามันหลุดมาไม่หลุดแนว 38.2% แบบนี้นะ 38.2% เนี่ยนะครับ ภาพมันจะกลับขึ้นไปได้อีกนะครับ ถ้าใคร sell มาแล้วนะดูเกณฑ์พวกนี้นะ แต่ถ้ายังไม่มีฐานะนะครับ รอก่อนดีกว่าครับ ไปรอ sell ด้านบนนะ จะได้ถือยาวหน่อย เว้นแต่ว่าเราเทรดเก็งกำไรนะครับ เก็งกำไรสั้นๆนะครับ เป็นกำไรสั้นๆ เป็นสั้นๆในวันเนี่ยนะครับ ถ้าเรา sell ลงมาแบบนี้นะเราก็ดูว่ามันหลุด trend line ไหมนะครับ ถ้าไม่หลุดมันก็จะเด้งนะครับ แต่ถ้าหลุดมันก็ลงในพวกนี้มา 3337 นะครับ 3320เนี่ยนะครับ 33 3,280 นะครับ 3,240 ลักษณะเป็นการย่อกันนะครับ ถ้าจะรอ sell จริงไปรอ sell ด้านบนนะครับ สรุปว่าเช้านี้นะครับ ETH เนี่ยมองว่ามันเป็น sideway up ขึ้นมานะครับ ถ้า sell ลงมาแล้วก็ปิดตามแนวสำคัญนะ เพราะว่าถ้าตราบใดที่ไม่หลุด low ตัวนี้เดี๋ยวมันก็จะเด้งกลับไปอีกนะครับสำหรับคลิปนี้ สวัสดีครับ